ทุกคนรู้กันไหมว่าผมอยู่ในเกมอะไร ถึงทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้มันดังสุดเลยใช่แล้วนี่อยู่ในเกม Bee Swarm Simulator <coughs> ใช่ โอเค quest ไม่เรา quest ไอหมีดำนะตูด เอาไม่เรายังไป Mountain Top ไม่ได้ จะทำอะไรดีอะ เฮ้ย what the พูดอะไรเราอยู่ดีอยู่เลย อะไร จะเก็บมันก็งูนี่เพราะเขาบอกให้เก็บ อะไร อะไรเราจะสุดเลยเพลง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้คือเราอยากได้รองเท้าใหม่มากๆ <coughs> รองเท้ามัน 1.1 ล้านได้ซึ่งก็ อู้เต็มยังเนี่ยมา มันยังไม่เต็ม เอาล่ะเราจะรอมาเต็มอยู่ตรงนี้แหละ โอเค100 ability token <coughs> ใครเป็นคน คิด เก็บ ability token จะดีเนี่ยฮะ คือแบบ AFK farm ไม่ได้เอาลืมปักสปริงเกอร์หน้าตูด โอเค Snowflake แล้วไม่มีเขียน โอเคเสร็จแล้ว แล้วมังไหนอีกไม่รู้ Dandelion Blue Flower แล้วก็ Sunflower ว้าว ไอกระดาษแขนเติมเต็มเลย ticket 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 โอ้ทำไมมัน มันกะ <coughs> ticket planter ตัดแล้วนะเมื่อกี้ มันยังอยู่ใช่ไหม มันหายไปไหน โอ้ achievement ใหม่ ก็ได้แบกอะไรมา เอาล่ะ มันให้ เราให้ของขวัญกับแม่หมี What อะไรอะ เงิน กบ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอะไรตรงนี้บ้างมันแบบ ล้าแรงเกินไป เอาล่ะ เสร็จยังวะ quest ไหน quest นะคุณ quest ไหน เสร็จแล้วต่อไปก็คือแดนดี้ไลออน จากเรานะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือได้ผึ้งหน้าตู้อีกหนึ่งตัว ไม่รู้อะภารกิจอะไรไม่รู้ เอาล่ะ Blue Flower Field ไปตรง Blue Flower Field กัน เฮ้ย ตกใจมัน jump scare จริงๆอะเนี่ย <coughs> นี่อะไร โอ้ ความรักจากเบบี้บีหน้าตูด เอ้ยลืมไปแล้วโอ้ลืมมันเนี่ยกระโดดสูงขึ้นไหมไม่รู้เหมือนกัน ระเบิดระเบิด ระเบิด เออไม่อันนั้นไม่ใช่ระเบิด โอ้ของขวัญ Talk to Cyan Bear นี่เคยของไอหมีนักวิทย์เหรอ What ใครมันพูดเขานี่สตอม เอามันนี่ให้หมดเลย ticket เต็มไปหมดเลย Oh my god เย้ อะไร มันมีอะไรไม่รู้ อู้ ticket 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 เย้ นี่อะไร30,000เคยลองดูก็ได้ <coughs> ดูเสียงดิ อะไร มีแบนอะไรอีกดีเว้ย เอาล่ะ เรามี ticket เท่าไหร่200แล้ว แต่เราไม่มี ticket planter เลย เห็ดมันทำอะไรได้อะไม่เคยรู้มาก่อน What is it? What? ทำไมมีกิจด้วยเนี่ย What? เราไม่เคยเจอกิจเลยนะเนี่ย เออ เราไม่ไว้ใจกิจสักเท่าไหร่ เพชรติบกิบเย่มันไม่เข้าไปในกำแพง เออ เอาล่ะ ภารกิจของเราในคลิปนี้ก็คือไปสู้กับราชาด้วง ซึ่ง เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้เราไม่เคยสู้ ก้อนขี้ What the hell? แค่นี้เองเหรอตกกันเกิน รู้สึกกับราชาด้วงหน้าตูดดีกว่า นี่เราต้องขึ้นตรงนี้ ราชาด้วงเวล7พึ่งเราเวล6ได้อยู่มั้งไม่รู้เหมือนกัน ได้ไหม ได้ไหมโอ้ โอเค ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ไหมไม่รู้ แต่ภารกิจของเราในคลิปนี้ก็คือค่ายราชาด้วงหน้าตูด <coughs> มันนี่ ทำไมเสียงมันดังขนาดนั้นอุ๊ เอาล่ะตอนนี้คือ โอ้เจ็บจังเลย เราอยู่ตรงมุมนะด้วย ต้องใช้จังหวะที่มันโจมตีผิดพลาด What did it? ช่วยด้วย Help me Help me please โอเค นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีอะไร โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเปลี่ยนทิศทางได้แล้วเปลี่ยนทิศทางได้แล้ว มันอีกแล้ว ไม่พักเลยไม่พักเลยนะราชาด้วง โอ้ยจะเตย What? ช่วยด้วย Help me please Oh my god Dude help me เออ เลือดเท่าไหร่อะ1,600เอ้ยใกล้เลยพวกนายตูด <coughs> ได้แล้วฮิว What? Oh my god หลมโดนแทบอีกแล้วโอ้ เอออ้าเจ็บจังเลยอุ้ยเจ็บจริง มันฮิตคิวเลยเนี่ยท่านี้เลี้ยงอ่ะ นี่เนี่ย โอ้ยช่วยด้ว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 ยอ้าวโอ้ยโอ้ยเออ ไม่ ไม่ ไม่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  เฮ้ ผึ้งหน้าตูด เอออ้าอ้าช่วยด้วยเขาได้เออ ละ ราชาด้วงหน้าตูดเออ เก็บวิ่งเร็ว เก็บวิ่งเร็ว เออ what เราฆ่าราชาด้วงหน้าตูดมันจะได้อะไรบ้างเราไม่รู้ เพราะเราไม่เคยฆ่ามันช่วยด้วยเอาล่ะ เราไม่ต้องลองเรียกคนช่วยแล้วเพราะเรามี2ฮิตแล้วกดมันจะฆ่าเรา โคตรตูด สองเด็ก สุกัง มันจะฆ่าเราเร็วเลื่อนมันก็เราเร็ว สตาร์บอลบี นี่นะ ฮ่า อ้าว อ้าว what เฮลช่วยด้วยเออ my god ช่วยด้วยราชาด้วง ราชาด้วงอย่าทำเลย HP มันเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้บับบูบีไม่ใช่มันกาก เครื่องสีฟ้าด้วย เออ จะด้วย ว้าว ไม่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  no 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 please เลือดจะส่งเลือดส่งน้อยกว่าเลี้ยวครึ่งหน้าตูดข้ามมาแล้วเลี้ยวโอเคเลือดเราเขียวแล้วเลือดเราเขียวแล้ว ลาลา what มันมานี่ขนาดนี้เอ้ยเอ้ยเราจะฆ่าราคาดวงหน้าตูดแล้ว ด้วยคือก็ได้โอ้ยโอ้ มันนี่เลย ทำไมได้ของดรอปเลยเหรอ แล้วเราโยเจลลี่มาตั้ง5 อัน โอเคละเราจะมาจบคลิปนี้ด้วยกันค่ะไอยู <coughs> ให้คอมมานโดชิกแล้วกัน คอมมานโดชิกมันอยู่ไหน นะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ใช่ไหม ลืมดีว่าคอมมานโดชิกอยู่ไหน นี่ไหมไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ดิอยู่ตรง cover ลืมตลอดเลย เราไปฆ่าคอมโมโดชิกกัน ตัวอะไรเต็มเลยเนี่ยผึ้ง ทำไมผึ้งเหลือน้อยสุดๆเลย จะปิดคลิปนี้ด้วยกันว่าฆ่าคอมมานโดชิก เอาล่ะ อย่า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  อย่า ไหนคอมมานโดชิกเวลเท่าไหร่อะเวล what 2,000เลยเหรอ เฮ้ยมีระเบิดด้วย คอมมานโดชิกมันกาก สุกัง เดี๋ยว ทำไมมันกลายเป็นไก่ ทำไมมันกลายเป็นไข่ <coughs> ถ้ามันกลายเป็นไข่แล้วมันจะบล็อกทุกอย่าง แต่ไม่เป็นไร เนอะเอาเก็บเห็นมาเก็บเห็นมา เก็บนี่มาด้วยเก็บทุกอย่าง เอาล่ะแล้วก็แค่อยู่ห่างๆจากระเบิด แค่นั้นก็พอแล้ว โอ้มระเบิดเลย ขอเฮดหน่อย สุดยอด งั้นหนีไปไหนโอ้ยนะทำไมมันแบบ ดูมันหนีไปดิ พวกพึ่งแล้วมันหนีไป <coughs> มันปาระเบิดสองอันแล้วมันกำลังจะโดนตัวเองระเบิด เอ๊ะไม่เป็นไรอ่ะ มันเปิดโปอ่ะโอ้สุก โอ้ล่ะ ไก่มีระเบิดได้ไงก่อน วุ้ย มีระเบิดสองอันเนี่ยมันเลยเป็นระเบิด HP 700แล้ว ต้องโลนี้เนี่ย มันนี่ไอเฮเต้ ทำไมเสียงมันเป็นแบบนั้นอะ มีสามระเบิดเลย <coughs> สุดยอด ระเบิดซะ อันนี้เลเวล4แล้วเหรอ น่าจะเพิ่มตามเลเวลทุกครั้งหรือเปล่า ไม่รู้ โอ้ย โอเคแป๊บเดียวเอง เอาล่ะเอาล่ะฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน Festive Gift อะไรมาต่อนี้ โอ้โห what the hell สี่ยงไหมไม่เอา โอเค โอเค ตอนนี้ HP มันร้อยกว่านี้พึ่งได้หมด เอาล่ะ เอ๊ะตายแล้ว ticket มาด้วย เอาล่ะ ticket ปกติเรามี150กูไป222เลขตึงเกิน เลขมันตึงเกิน เออเราซื้อรองเท้าอะ เราซื้อรองเท้าใหม่ได้แล้วเนี่ย ไปซื้อรองเท้าใหม่กัน ใช่ปะหรือเราไม่มีของคราฟ เรามีของคราฟเลยมั้ง ระเบิด เยอะ เออไม่แล้วต้องมาตรงนี้50สตรอเบอรี่ ฉันเกลียดเกมสุดๆอะไรบ๊ายบายทุกคน เออ ไปละ